สวัสดีครับพี่ น้องทุกท่านตอนนี้ เจอนี่ครับ นี
ค่ะก็สวัสดีค่ะ
่
ขอแนะนำตัวค่ะ dealer พิมพ์ค่ะสระบุรีค่ะ เป็นศูนย์กระจาย
อุ้ยโทษที
สินค้าในจังหวัดนะคะ พี่น้องหรือว่าน้องๆที่อยากมีรายได้พิเศษนะคะ ก็ให้สมัครเป็นตัวแทนเลยค่ะ เปิดบิลเลยค่ะ ถ้าเปิดบิลก็สมัครฟรีจ้ะ
ครับผม
อันนี้บ้าน dealer พิมพ์นะคะ ก็ มีทาง Facebook มีไลน์มี ID พร้อมเลยค่ะ ตอนนี้กาแฟคัมภีร์ก็ออกมาจากบริษัท อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะที่เหลืออยู่แต่ครึ่งหนึ่งมีลูกค้าแล้วค่ะ สั่งออเดอร์เรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าอยากมีรายได้ก็ทักเฟซทักไลน์มาได้เลยนะคะสู้ๆค่ะ
ครับผม ครับดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ
รับยัง
ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับโอเคครับ
นับใหม่ ขอบคุณนะคะ เอาพี่นับใหม่